Maruhiro koi farm ครับ นิไซนำเข้าอีกตัวปัจจุบัน สี่สิบห้า เซนติเมตรนะฮะ สี่สิบสี่ แตะ สี่สิบห้า นะฮะ ปลาตัวนี้เป็นปลาที่มีคุณภาพดีมากนะ แดงทั้งสามผืนเนี่ย ผืนใหญ่ตอนหน้าแล้วก็ ผืนใหญ่ตอนกลางแล้วก็ชิ้นเล็กตอนท้ายเนี่ย มีความสม่ำเสมอกันมาก ดูน้อง ลอยตัวขึ้นมาบนผิวน้ำนะฮะ แดงหนามากนะฮะทั้งสามผืนด้วยกันนะฮะ body สมส่วนนะฮะโครงสร้างดีผิวใช้ได้ทีเดียวนะ Kohaku pattern สามตอนนะครับ เป็นปลาอยู่ในระดับระดับประกวดนะฮะปลาเกรดประกวดดูผิวของน้องนะเงาวับเลยนะฮะ body ดีฮะ ดูผิวนะฮะดูแดงฉ่ำมาก ดูคิวะนะฮะสวยงาม U shape เกือกม้าเลยฮะลักษณะโครงหน้า มารูฮิโร่ครับนิไซนำเข้า เพื่อนที่มีความประสงค์เป็นเจ้าของน้องนะฮะหลังไมค์มาคุยกันได้เลยนะฮะ Rayong koi ครับขอบคุณครับ